โปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก หน่วยการเรียนที่ 1 ความหมายของกราฟิกและคอมพิวเตอร์กราฟิก ความหมายของกราฟิกและคอมพิวเตอร์กราฟิก กราฟิก มักเขียนผิดเป็นกราฟิก กราฟิก กราฟิก คำว่ากราฟิก มาจากภาษากรีก ซึ่งหมายถึงการวาดเขียน และการเขียน การสื่อความหมายโดยการใช้เส้น 1.1 กราฟิก หมายถึงศิลปะแขนงหนึ่งซึ่งใช้สื่อความหมายด้วยเส้น สัญลักษณ์ รูปวาด ภาพถ่ายกราฟ แผนภูมิการ์ตูน และอื่นๆ เพื่อให้สามารถสื่อความหมาย ข้อมูลได้ถูกต้องตรงตามที่ผู้สื่อสารต้องการ 1.2 คอมพิวเตอร์กราฟิก คอมพิวเตอร์ หมายถึงการสร้าง การตกแต่งแก้ไข หรือการจัดการเกี่ยวกับรูปภาพ โดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการจัดการประกอบไปด้วย เส้นสีแสง และเงาต่างๆ ดังตัวอย่างเช่น การทำ image ภาพคนแก่ให้มีวัยที่เด็กขึ้น 1.2 1 ภาพกราฟิกแบบ 2 มิติเป็นภาพที่พบเห็นโดยทั่วไป เช่น ภาพถ่าย รูปวาด ภาพลายเส้น สัญลักษณ์ กราฟ รวมถึงการ์ตูนต่างๆ ในโทรทัศน์ ยกตัวอย่างเช่น การ์ตูนเรื่องพิภพยมราชชินจัง และโดเรมอน เป็นต้น ซึ่งการ์ตูนจะเป็นภาพกราฟิกเคลื่อนไหว แอนิเมชัน โดยจะมีกระบวนการสร้างที่ซับซ้อนกว่าภาพวาดปกติ 1.2 2 ภาพกราฟิกแบบ 3 มิติเป็นภาพกราฟิกที่ใช้โปรแกรมสร้างภาพ 3 มิติ โดยเฉพาะเช่น โปรแกรม 3ds Max โปรแกรม เป็นต้น ซึ่งจะทำให้ได้ภาพมีสี และแสงเงาเหมือนจริง เหมาะกับงานด้านสถาปัตย์และการออกแบบต่างๆ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 หลักการทำงานและการแสดงผลของภาพคอมพิวเตอร์ หลักการทำงานและการแสดงผลของภาพคอมพิวเตอร์ ภาพที่เกิดบนจอคอมพิวเตอร์ เกิดจากการทำงานของโหมดสี RGB ซึ่งประกอบด้วยสีแดง Red สีเขียว Green และสีน้ำเงิน Blue 2.1 หลักการของกราฟิกแบบ หลักการของภาพกราฟิกแบบ หรือแบบเป็นภาพกราฟิกที่เกิดจากการเรียงตัวกันของจุดสี่เหลี่ยมเล็กๆ หลากหลายสี ซึ่งเรียกจุดสี่เหลี่ยมเล็กๆ นี้ว่าพิกเซล พิกเซล ในการสร้างภาพกราฟิกแบบ จะต้องกำหนดจำนวนของพิกเซลให้กับภาพที่ต้องการสร้าง 2.2 หลักการของกราฟิกแบบ หลักการของกราฟิกแบบ เป็นภาพกราฟิกที่เกิดจากการอ้างอิง ความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ หรือการคำนวณ ซึ่งภาพจะมีความเป็นอิสระต่อกันโดยแยกชิ้นส่วนของภาพทั้งหมดออกเป็นเส้นตรง เส้นโค้งรูปทรง เมื่อมีการขยายภาพความละเอียดของภาพไม่ลดลง หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์กราฟิกกับการประยุกต์ใช้ในงานด้านต่างๆ แบบทดสอบก่อนเรียน ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์กราฟิกกับการประยุกต์ใช้ในงานด้านต่างๆ 3.1 คอมพิวเตอร์กราฟิกกับการออกแบบ คอมพิวเตอร์กราฟิกได้ถูกนำมาใช้ในการออกแบบมาเป็นเวลานาน ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับช่วยในการออกแบบทางวิศวกรรม โปรแกรมเหล่านี้จะช่วยให้ผู้ออกแบบหรือวิศวกรออกแบบงานต่างๆ ได้สะดวกขึ้น 3.2 กราฟและแผนภาพ คอมพิวเตอร์กราฟิกถูกนำมาใช้ในการแสดงภาพกราฟ และแผนภาพของข้อมูลได้เป็นอย่างดี โปรแกรมทางกราฟิกทั่วไปในท้องตลาดจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างภาพกราฟและแผนภาพ โปรแกรมเหล่านี้ยังสามารถสร้างกราฟได้หลายแบบ เช่น กราฟเส้น กราฟแท่ง และกราฟวงกลม 3.3 ภาพศิลป์โดยคอมพิวเตอร์กราฟิก การวาดภาพในปัจจุบันนี้ใครๆ ก็สามารถวาดได้แล้ว โดยไม่ต้องใช้พู่กันกับจานสี แต่จะใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกแทน ภาพที่วาดในระบบคอมพิวเตอร์กราฟิกนี้เราสามารถกำหนดสี แสงเงา รูปแบบลายเส้นที่ต้องการได้โดยง่าย 3.4 ภาพเคลื่อนไหวโดยใช้คอมพิวเตอร์ ภาพยนตร์การ์ตูนและภาพยนตร์ประเภทนิยายวิทยาศาสตร์ หรือภาพยนตร์ที่ใช้เทคนิคพิเศษต่างๆ ในปัจจุบันมีการนำคอมพิวเตอร์กราฟิกเข้ามาช่วยในการออกแบบและสร้างภาพเคลื่อนไหว คอมพิวเตอร์แอนิเมชันมากขึ้น เนื่องจากเป็นวิธีที่สะดวก รวดเร็ว